อภิปรายยาวๆไม่ให้ไม่หยุดครับพี่น้องที่เคารพ จนกระทั่งว่ารัฐมนตรีนะครับว่าการกระทรวงคมนาคม ได้มีจดหมายมาถึงผมนะครับต่อหน้าที่ผมกำลังอภิปรายอยู่ นะครับบอกว่าเกียรติศักดิ์ไปคุยกันที่ห้องอาหารของรัฐสภา นะครับขอให้หยุดอภิปรายเพื่อทำการลงมติผ่านงบประมาณประจำปีปีนั้น ผมก็พักการประชุมของผมพักการอภิปรายไว้ก่อน ยังไม่ไว้ใจว่าลงมาแล้วจะได้อะไร นะครับก็พักขอเวลาไว้ก่อนนะครับมาดื่มน้ำแล้วก็มาคุยกับ นะครับปลัดกระทรวงอธิบดีนะครับ ปรากฏว่า ถนนที่ขอไว้เส้นนี้ท่านอนุมัติให้ นะครับท่านอนุมัติให้ห้าร้อยสามสิบล้านบาทนะครับในการทำถนนเส้นนี้ จนกระทั่งว่าประสบความสำเร็จนะครับพี่น้องที่เคารพ ถนนไสวประชาราษฎร์นะครับ ถนนไสวประชาราษฎร์เส้นนี้ นะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ยังไม่มีงบประมาณเลยนะครับ เกียรติศักดิ์ส่องแสงเข้าไป เอาปัญหาเรื่องนี้นะครับผมไป นำเอกสารการทำโครงการจากสำนักนะครับกรมทางหลวง ชนบทที่สิบเอ็ดนะครับของจังหวัดปทุมธานี นำเข้าไปอภิปรายในสภาเพื่อผลักดันงบประมาณลงมาสร้างถนนไสวประชาราษฎร์ครับพี่น้องที่เคารพครับ วันนี้ถนนก็ขยายเป็นสี่เลนตลอดเส้นทางระยะทางประมาณเจ็ดกิโลเมตรเศษๆครับ จากถนน ลำลูกกานะครับจากถนนลำลูกกาซึ่งอยู่ทางทิศใต้ ไปจัดไปจดกับถนน นะครับ รังสิตนครนายก ในเขตของ เทศบาลบึงยี่โถครับ ถนนเส้นนี้นะครับอยู่ในเส้นทางของเทศบาลก็คือเทศบาลเมืองลาดสวายและเทศบาลบึงยี่โถ เห็นไหมครับพี่น้องที่เคารพครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้ที่ทำหน้าที่ของตนเอง นะครับเอาปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ใช้ถนนเส้นทางนี้ ก่อนในอดีตที่เป็นสองเลน นะครับเป็นถนนที่ ลาดยาง นะครับไม่ดีไม่แน่นนะครับจนกระทั่งว่าเป็นถนนสี่เลนในวันนี้ จะมีการเลือกตั้งใหม่ครับผมดรเกียรติศักดิ์ส่องแสง นะครับสมาชิกอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผมของงบประมาณมาทำถนนเส้นนี้ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ งบห้าร้อยสามสิบล้านบาทดรเกียรติศักดิ์ส่องแสง นะครับได้ของบประมาณจากสภาผู้แทนราษฎร มาเปลี่ยนแปลงมาเปลี่ยนโฉมนะครับตำบลลาดสวายของเราที่มีความเจริญอยู่วันนี้ได้ นะครับดรเกียรติศักดิ์ส่องแสงไปผลักดันงบประมาณลงมาสร้างถนนสวายประชาราษฎร์จนเป็นถนนสี่เลนในวันนี้ นะครับผมขออาสาไปทำหน้าที่แทนพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่ง นะครับในสภาผู้แทนราษฎรครับพี่น้องที่เคารพครับ ผมเข้าไปทำหน้าที่ นะครับผมจะสร้างความเจริญ นะครับจะสร้างความมั่งคั่งสร้างความร่ำรวย นะครับโดยการเอาปัญหาของพี่น้องประชาชนนี่แหละ นะครับเข้าไปผลักดันเข้าไปอภิปราย นะครับเข้าไปตั้งกระทู้เข้าไปหารือนะครับเข้าไปทำพระราชบัญญัติงบประมาณประจำปี นะครับในสภาผู้แทนราษฎรให้เป็นกฎหมายงบประมาณ ครับเสร็จแล้วเราก็จะได้งบประมาณลงมาพัฒนาพื้นที่ นะครับของเราให้เจริญก้าวหน้าขึ้น นะครับถามว่าเกียรติศักดิ์จะทำได้หรือ ตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จที่เกียรติศักดิ์ทำให้กับพี่น้องชาวตำบลลาดสวายแล้ว ก็คือถนนสวายประชาราษฎร์เส้นนี้ครับพี่น้องที่เคารพครับ ผมสามารถที่จะไปอภิปรายนะครับไปของงบประมาณ นะครับนำเงินลงมาพัฒนาพื้นที่ของเราครับพี่น้องที่เคารพ เกียรติศักดิ์ส่องแสง นะครับ ทำงานทุกปัญหา ปัญหาน้อยใหญ่ในชุมชนนะครับปัญหา นะครับที่เกิดขึ้นในชุมชนทั้งหลาย นะครับก็ลงมาคลุก